เปิดแล้วบ่นี่
เปิดแล้ว
เอา 14 อาจารย์ แม่นบ่ ว่าจังได๋เนี่ย แม่มินไอ้
หม่อง เอิ้นง่ายๆ จบ
เข้า 14 หม่อง <laughs> เอาอย่าง 14 หม่อง <laughs> เข้า 14 จุด เข้า 14 คลิปครับผม ตัวเลขเนาะ งวดนี้ ใช่ล่ะ
เด้
มา มา มาเบิ่ง มาเบิ่ง ไอ้แอดมินไอ้ เร็ว มาไลฟ์สด กราบสวัสดีครับ กราบสวัสดีทั้ง 28 ท่านนะครับผมเนาะ 40 ท่าน เห็นบ่ล่ะครับท่านผู้ชม เศรษฐีวินสัน ต้นเศรษฐีวินสัน บางคนเพิ่นก็เขียนมาว่า 715 เนาะ แม่บัวรวยรวยว่าซั่น แม่นอยู่ แม่บัวก็ 7195 159 ถ้าตัดเล่นก็คงจะถูกอยู่เนาะ แต่ว่าต้นเศรษฐีวินสันนี่ โอ้ แน่นอนครับท่านผู้ชม เพิ่นบอกสองครั้งก็เข้าทั้งสองครั้ง ครั้งแรกบอก 104 ที่มีคนไปเห็นอยู่ต้นเศรษฐีวินสัน แต่ปรากฏว่า
อยากดูการ์ตูน
อะไรลูก
อยากดูการ์ตูนครับ
อยากดูการ์ตูน การ์ตูนไปขอกับลุงเสือเด้อ ไปขอเร็ว หลานน้อยครับ หลานน้อย แม่เพิ่นบ่สบายก็เลยต้องเอาเขามาไว้ในบ้านกับตาเนาะครับผมเนาะ เพราะเอาไปอยู่นำแม่เดี๋ยวสิติดไข้นำกัน ก็เลยอาจจะเสียงดังแน่ เศรษฐีวินสัน แอดมินไอ อาจารย์ไอครับ แม่นแฮงงวดนี้
เจ้าว่าอาจารย์
อาจารย์ไอ แอดมินไอ เพิ่นว่าเพิ่นเห็นอยู่ต้นเศรษฐีวินสัน เห็นหนึ่ง อิหยังก็ 610 เนาะ สามตัวมาเต็มๆ เลยครับ 610
610 หรือ 601
เออ 610 610 ว่าเลข 6 จะอยู่ข้างหน้าหมู่ แล้วก็ 215 เพิ่นว่า เข้าทั้งล่างทั้งบน อุ้ย เข้าหลายหม่องเลยครับงวดนี้ อย่างสุดท้ายหมู่นี่มา พอเที่ยงว่าปรากฏว่าตัวเลขมาแต่ 306 306 บ่ว่าจะเป็นของแม่ไพก็มา มาเป็น 630 จังซี้เนาะครับผมเนาะ จึงตัดเล่นก็คงจะถูกกันอยู่ ของนาคน้อยนี่ 159 แล้วก็ของอาจารย์ต้อมก็เป็นอีหยังเหรอ 306 เนาะ
306
แต่ว่าของป้าน้อย ป้าน้อยนี่เพิ่นเป็นคนซื่อๆ ครับท่านผู้ชม ที่ว่าเพิ่นเห็นแสง เห็นแสงขึ้นอยู่ศาลปู่เจ๊กเป็นสีเงินสีทอง คล้ายๆ ว่าปู่เจ๊กเพิ่นจะให้ จะแบ่งสมบัติให้ป้าน้อยบ่ เพิ่นเป็นเจ้าของที่เนาะ ซึ่งงวดก่อนเพิ่นเห็นอยู่ปฏิทินเห็นเป็น 50 งวดนี้เห็น 306 ตามจริงพ่อเทืองเห็นหลายตัวอยู่ แต่พ่อเทืองบ่อยากเว้าเนาะครับผมเนาะ อย่าลืมเขียนคอมเมนต์มาเว้ามาคุยกันเด้อ อีกหน่อยพี่จอยต้องเรียกอาจารย์ไอละเนาะ ว่าซั่น <laughs> อาจารย์ไอ แม่นอยู่ครับ เพราะน้องไอ้เพิ่นเป็นคนแปลอันต้นเศรษฐีวิ่งสันนั่นแม่นอยู่ของเพิ่นอยู่ พอเพิ่นเห็นว่าเป็น 610 นี่ๆๆๆ พ่อเทืองถ่ายไว้ เป็น 610 พ่อเทืองนี่จังบ่ค่อยแม่นปานใด <laughs> พ่อเทืองนี่ 610 อยู่ไสล่ะ นี่เห็นบ่ โอ้ย เปลี่ยนใหม่เลยครับท่านผู้ชม เปลี่ยนใหม่ เห็นบ่ เดี๋ยวนี้จะเป็นสีขาวเลยครับ บ่ได้เป็นสีดำ คือตอนที่พ่อเทืองเฮ็ดคลิปเลยครับผม ตอนที่พ่อเทืองเฮ็ดคลิปตรงนี้จะเป็น 6 เป็น 1 เป็น 0 เห็นบ่ จะเป็นสีดำ เดี๋ยวนี้ออกเป็นสีขาว ถึงว่าบางท่านเพิ่นว่าบ่แม่นคนไปเขียนไว้บ่ มันบ่มีไผไปเขียนเด้ครับท่านผู้ชม มันจะขึ้นเองจังซี่ล่ะ ที่แรกก็เป็นตัวดำๆ เห็นบ่ เดี๋ยวพ่อเทืองให้เบิ่งตอนที่แรกเนาะ ตอนพ่อเทืองไปเฮ็ดคลิป ปู่วัดบ้านโนนแดงหลุด งวดนี้ ปู่โนนแดงหลุดไปเลย งวดนี้ไม่มีอีกแล้ว นี่อันงวดก่อนนี่เนาะ ตัวนี้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เห็นบ่ มันจะเป็นเลข 6 ตัวขาวๆ แต่ว่าเลข 1 กับเลข 0 จะเป็นดำๆ เห็นบ่ท่านผู้ชม แม่นบ่ มีไหน ตัวนี้ตัวแรกเนาะ แต่ตัวที่สองมา พ่อเทืองไปเบิ่งมื้อนี้ เห็นเป็นตัวขาวๆ คือกันกับตัวเลขที่น้องไอ้ว่าเห็นเป็น 215 เลยครับท่านผู้ชม มีไผน้อโชคดีแน่ ผู้ใดโชคดีก็ส่งเสียงมาแน่เด้อ ผู้ใดโชคบ่ดีก็เอาใหม่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ กราบสวัสดี กราบสวัสดีทั้ง 50 กว่าท่านนะครับผมเนาะ มาทักทาย บ่ว่าจะเป็นของลุงต้อม ของป้าน้อย ของแม่บัว ของน้าศรี ของน้าศรีนี่ก็เข้าทั้งบนทั้งล่างได้ครับท่านผู้ชม เพิ่นบอกสุดท้ายเป็นอิหยังก็คือ 660 บ่
ของไผ
ของน้าศรีกับ 215 บ่ 2512 บ่ อิหยังนี่ล่ะเนาะ ประมาณนี้เนาะ
เบิ่งติ
เอา แอดมินไอ้บ่มาเว้าซอยเลยบัดนี้
น้าศรีงวดแรก ความฝันแรกที่ให้มานี่จะมีเป็น 280 521
พ่อเทืองจอยมักแต่สามตัวบ่ตัดว่าซั่น โอ้ย มักแต่สามตัวบ่ตัดเนาะ บ่ตัดเล่นแหน่ครับ ของผู้ใดมักแต่สามตัว
ของน้าศรี 406
โอ้ นี่ เห็นบ่ของเพิ่น ของน้าศรีเพิ่นฝันแม่นอยู่เด้ 406 409 เป็นหยังจะว่า 406 409 เพราะว่า 6 กับ 9 มันเป็นตัวเดียวกัน ตามจริงน่ะเพิ่นฝันเป็น 406 นั่นล่ะครับ แต่ว่าเพิ่นว่า 9 กับ 6 ตัวเดียวกันก็เลยกลับหัวกลับหางให้เนาะ นี่เป็นของน้าศรีครับผม มันมีสองคลิปของเพิ่น คลิปแรกเพิ่นจะเห็นเป็น 280 น้อยมินไอเนาะ แต่เพิ่นว่าเอา 280 ไปเสี่ยง เอาไปเสี่ยงเมื่อ เมื่อวันใดล่ะ วันหยังก็เพิ่นว่า
หลังวันพระเหรอ
แม่นแม่นแม่นวันพระแต่ว่าเพิ่นว่ามันบ่ติงเห็นบ่ครับ280แต่ว่ามันมาเป็นตัวนี้ของเพิ่นถ้าแม่นตัดเลนเนาะ521ของนาสีมี2คลิป ถ้าว่าเขาบนเขาล่างก็ถือว่าแม่นอยู่ได้เนาะไอ้มินใดเนาะ
แม่น ไปตัดเลนนะคะท่านผู้ชม
แม่นของเซียนมงคลนี่ก็ยังเข้าอีกอยู่เด้อครับท่านผู้ชมเซียนมงคลเซียนมงคลเซียนมงคลนี่ก็เข้าปูยอดกระลุดของคุณยายนี่ก็990ถ้าท่านใดกลับหัวก็คงจะถูกอยู่ได้เนาะว่าเรื่องว่าเลข990นี่เป็น960หรือว่า660จังซี่ก็ได้แม่นบ่
ให้มา12ซุยสองแต้มเนาะ
แม่นอ่านคอมเมนต์ในแอดมินได้
ไม่มีไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
ไม่มี
น้องพลอยไพลินนี่ก็หลุดครับผมได้167หลุด
ซุยแต้มเดียว
ไปออกงวดของที่ผ่านมาเนาะที่เป็นน้องพลอยไพลินบอกเนาะ
แม่นแม่น
415
หลายไปยัง
นี่ของตายุทธตายุทธนี่ก็ให้มาชุดเดียว036ไผตัดเลนหมุนเลนก็คงจะถูกอยู่ครับนี่ตายุทธงวดนี้พอเที่ยงคิดว่าน่าจะไปหาตายุทธอีกครั้งหนึ่งอยู่จังหวัดกาฬสินธุ์เนาะครับผมเนาะเดี๋ยวจะเดินทางไปหาตายุทธอีก เอาตัวเลขมาฝากพี่ฝากน้อง แต่ว่าเขาหลายหลายทีอยู่ครับ14ทีเนาะ14คลิปวัดปูนวลแดงนี่จังหลุดครับผมปูนวลแดงนี่หยุดหลุด อาจารย์ต้อม603แต่ว่าบัตรสุดท้ายเพิ่นบอกเป็น306เนาะเนาะเอ็มไม่ได้เนาะมือสุดท้ายเนาะที่ไปเอาเนาะ
ใช่
ป้าฝันแม่นนี่ก็ตัดเลนกับถูกของเพิ่นอยู่ได้ครับเพิ่นบอก640นี่เพิ่นบอกคลิปเดียวเลยเพราะว่าพอเที่ยงไปโค้งสุดท้ายไปติดตามบ่ว่ากับนาคน้อยกับแม่ไพ่กับอาจารย์ต้อมกับป้า
น้อย
ป้าน้อย พอดีอันครอบครัวเพิ่นสูญเสียเนาะสูญเสียคุณยายไปเพิ่นก็เลยวุ่นวายพอเที่ยงก็เลยบ่ได้รบกวนป้าเพิ่นของป้าอ๋อยครับผมป้าฝันแม่นเนาะได้ยินว่าทรงสการมื้อนี้ล่ะแต่พอเที่ยงไปมื้อนั้นก็ถือโอกาสซอยเพิ่นตั้งแต่มื้อนั้นเลยตั้งแต่วันศุกร์เส้นมงคลนี่ก็เข้าครับยังเข้าอีกคือเก่ายังเป็นตัวกลับคือเก่าครับผมเลขมันออก15แต่เพิ่นให้มา51เนาะงวดก่อนเพิ่นก็ให้05มันก็ออก50ของเซียนมงคลอุ้ยเข้าหลายหม่องหลายบอนอยู่ครับ แต่ว่าที่น่าสนใจน่าติดตามแห้งนี่ก็จะแม่นเลขป้าน้อย กับคุณไพลินคุณไพลินนี่อยู่จังหวัดศรีเกษที่ผมตัวเลขออกอยู่เบอร์แบงค์อยู่แบงค์สีเพิ่นก็แน่นอนของเพิ่นอยู่เนาะมันบ่ได้มีคนไปเขียนเลยครับ มันขึ้นมาเองโดยเพิ่นว่าบ่ได้เขียนบ่ได้เสริมเติมแต่งอิหยังแต่ว่าเพิ่นฝันเกี่ยวกับพ่อใหญ่บ่เนาะคุณตาเพิ่นบัดนี้เพิ่นก็ว่าให้เบิ่งเอาในแบงค์สีเพิ่นก็ไปเห็นเป็น609 906 กับก็หมุนไปหมุนมาเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ถ้าท่านได้ตัดเลนก็คงจะถูกกันอยู่ดอกครับผม กราบสวัสดีอีกครั้งหนึ่งเนาะครับผมเนาะ
06
ป้าติ๋ว ป้าติ๋วกัน 159 ได้ตัวเดียวกันกับแม่บัวเลย
แม่น 159
เป็นบ้านเลขที่ ตัดเลนก็คงจะถูกกันอยู่
ป้าติ๋วก็ได้เว้าอยู่ว่า คันเกี่ยวกับบ้านเลขที่ตัวนี้มักออก
เนาะ เพิ่นว่าเนาะ แม่น เพิ่นว่ามันมักจะออกแม่นบ่
แม่น คันเกี่ยวกับบ้านเลขที่ตัวนี้
ว่า 50 เพิ่นก็ถืกเนาะ
แม่น
75 เพิ่นก็ได้
แม่น ลองดู
ป้านก ป้านกผีแกนหล่อนกับผีโพง ว่าสิบ่ได้ไปซื้อลาบเลือดไปให้ผีแกนหล่อนน่ะบ่งวดนี้ เบิ่งที่ละเพิ่นบอกเนาะ
ตัวนี้ก็
759
ถือว่าย้ำคักอยู่เหมือนกัน เป็นหยังคือว่าย้ำคัก เพราะว่า คือคนเฮาถ้าจะเสี่ยง ก็อาจจะเสี่ยงทั้งสองชุดก็ได้แม่นบ่แต่ว่าคุณป้าจะเสี่ยงแค่ชุดเดียว
แม่น
แล้วก็ได้แค่ชุดเดียวนำ
759 กับ 6050 เพิ่นว่าเนาะ
แม่น
เพิ่นก็บอกอยู่
ได้บนล่างอยู่นิดหน่อยค่ะ
โอ้ ดีใจนำครับ ดีใจนำคุณอีหยัง
คุณ
แสดงความดีใจด้วยเนาะ คนสมใจ อีหยัง ศรีมันตะ
สวัสดีค่ะพ่อเทืองกับน้องไอซ์
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดี
เลขจ่ายครึ่งเดียวค่ะ
เอา
15 ขอบคุณที่เป็น
มีแต่จ่ายครึ่งเดียวบ่
ทางเฮาจ่ายครึ่งเดียวแค่ 51 เด้
พ่อเทืองก็บ่ค่อยได้เล่น
15 จ่ายเต็ม
ของแม่บัวมื้อสุดท้ายเพิ่นฝันว่าได้จับกบเนาะ <laughs> ไอ้ 193 กับ 195 ถ้าตัดเล่นนี่คงจะถูกอยู่ ว่ามือกำกบตัวหนึ่งเนาะ แม่นบ่แม่บัว
ใช่
มือกำกบตัวหนึ่งแล่นหนีผีโป่งบ่ ผีโป่งเอาปากคาบกบตัวบักใหญ่ว่าซั่น เออเนาะ ลุงดิดก็ไม่เข้า แต่มาเข้านี่ของนาคน้อย นาคน้อยเพิ่นให้ 195 เพิ่นบอกว่า ผีผู้เฒ่าบ่เขียนให้เนาะ แม่นบ่ เป็นผีเจ้าที่เนาะ เออ ผีเจ้าที่เขียนให้ เพิ่นบ่ได้บอก
บ่แม่น เหมือนเป็นการถามเลขกันนี่แหละ จะมีเจ้าที่กับคุณยายมั้ง
คุณยายน่ะเพิ่นไปหาซื่อๆ เพิ่นบ่ได้เว้าหยัง
บ่
แม่น คุณยายน่ะมื้อเพิ่นเสียนั่นไปหานาคน้อยซื่อๆ
บ่แม่น คุณยายอีกคนนึง
ผู้เฒ่าผู้ชาย
อันนี้เป็นผู้เฒ่าผู้ชายเด้นี่
บ่
เออ เป็นผู้เฒ่าผู้ชาย เพิ่นมาเขียนให้ เพิ่นบ่ได้บอก เพิ่นเขียนให้เลย 159 แต่ว่าตัวนี้เป็นเลขฝาโลงคุณยายนี่
จำบ่ได้นะคะท่านผู้ชม
นี่แม่น
ไปติดตามหลายหม่องหลาย
พ่อเทืองจำได้อยู่ ของนาคน้อยนี่ก็ได้คลิปเดียวครับ เข้า เต็มๆเลย นี่ของแม่ไพ่นี่ฝันเห็นช้างเก้าเชือกอีหยังเพิ่นเงิน 30 บาท เพิ่นได้แปลให้เป็น 630 930 ตัดเลนก็คงจะได้กันอยู่ ผมพอเที่ยงคิดว่าเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ของแม่ไพ่ก็เพิ่นเป็นคนหนึ่งได้กำลังมีโชคมีดวง เป็นหยังจังว่ามีโชคมีดวง เพราะว่าเพิ่นกำลังเฮ็ดกองกฐินจะถวายกองกฐินวันที่ 22 นี่ล่ะ พอเที่ยงก็จะได้เดินทางไปพ้อกฐินนำแม่ไพ่อยู่ ที่เพิ่นให้คลิปให้หยังมา งวดที่ผ่านมารู้สึกว่าจะเข้า แต่ว่าที่ไฮไลท์ที่เด็ดนี่แม่นคนนี้แล้วนี่ อาจารย์ต้อม
เออ
<laughs> อาจารย์ต้อมบอกมื้อสุดท้าย โค้งสุดท้าย 306 แม่น มันก็คือความเพิ่นได้เนาะ
จังอยู่
หลานชายแม่นบ่ หลานชายเพิ่นไปลักปืนปู่เจกมายิงแม่เจ้าของนัดเดียวตายเนาะ
แม่น กับอยู่เฮือนอีกนำนะ ก็อยู่เฮือนแล้วก็เป็นอายุนะคะท่านผู้ชม ยังดีที่ว่าปู่ลาวมานำเอาปืนกลับเมือ บ่ซั้นเดี๋ยวจะได้ตีเลขปืนเข้าไปนำ
แอดมินไอ้ตีแม่นอีหลีอยู่ครับงวดนี้
เอะใจไป เอ๊ะ ปู่ลาวมาเอาปืนคืนไปนำ คิดว่าคงบ่แม่น เพราะว่าถ้าแม่นปู่ลาวคงจะบ่เอาปืนกลับไปนะคะ
ถ้าแม่นพ่อเทืองนี่ ย้านพ่อเทืองแปลปืนใส่อยู่ แต่แอดมินไอ้ว่า ปู่เจ๊กเอาปืนเมือแล้วมันบ่แม่นได้พ่อว่าซั่น บ่แม่น บ่แม่นแปดว่าซั่น แม่นอีหลีครับ ปืนกระบอกหนึ่งไปยิง ยิงนัดเดียว ยิงใส่แม่เจ้าของตายเลย ตายก็คือศูนย์ แต่ว่าอายุเพิ่นบัด 63 ปีเนาะ
แม่นนะคะ แต่ว่าก็
คันอายุเพิ่น 60 ปีนี่ถืกเต็มๆ เลยสามตัวเอาอีหลี
แม่น แล้วก็เสียชีวิตอยู่ในบ้าน ซึ่งบ้านเลขที่ก็คือ 306
แม่น
ถืกเต็มๆ นะคะท่านผู้ชม เกือบแม่นปู่เพิ่นบ่มาเอาปืน
แต่ว่าในคนนี้นี่ครับ คนสุดท้ายนี่ที่พ่อเทืองได้ลงคลิปเพิ่น โดนเด้ครับท่านผู้ชม ป้าน้อยนี่ เพิ่นเป็นแม่บ้านของลุงต้อม พ่อเทืองเคยไปคุกคีอยู่นำปู่เจ๊ก 3 ปีแล้วครับ ได้คลิปเพิ่นประมาณเทื่อหนึ่งมั้ง ครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง แต่ว่าตอนนั้นพ่อเทืองจำบ่ได้ว่าถืกหรือบ่ถืก แต่งวดนี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นเห็นแสงขึ้นอยู่หลังศาลปู่เจ๊ก เพิ่นว่า เป็นแสงสีเงินสีทองขนาดยามกลางเว็นได้ พ่อเทืองจึงได้ถามเพิ่นว่าเป็นหยังคือป้าน้อยยังบ่ลองย่างเข้าไปเบิ่ง เพิ่นเป็นคนเขมรนะครับท่านผู้ชม เพิ่นจะเว้าแบบว่าแปลภาษาไทยภาษาลาวบ่ค่อยถูก อย่างลุงต้อมว่าทะเบียนตะเวนอยู่เพนจังซี่ เพิ่นก็เว้าบ่ถืก เพิ่นว่ามันตรงหัวตรงหยังจังซี่นะ เพิ่นจะแปลความหมายบ่ค่อยถูก เพิ่นถึงว่าเพิ่นบ่ค่อยอยากเว้าคลิปให้พ่อเทือง
แล้วก็จะบ่แม่นคนที่ฝันดู
แม่น
หรือว่าแทบจะบ่ค่อยมีความฝันเลยนะคะ ป้าน้อยนี่คือไผ ป้าน้อยนี่คือ
เจ้าของที่
ภรรยา เจ้าของที่ศาลปู่เจกแล้วก็ภรรยาของลุงต่อมนะคะ เวลาสอบถามตัวเลข ป้าน้อยมีตัวเลขบ่งวดนี้ เพิ่น
มันจะบ่ค่อยมี
เพิ่นก็จะบ่ค่อยเว้าเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็จะบ่ค่อยมีตัวเลข แต่ว่างวดนี้ป้าน้อยเว้าแล้วเว้าอีกนะคะ ยามกลางเว็นย่างไปเห็นแสงเหลื่อมมาบๆ อยู่ศาลปู่
แม่น พอเที่ยงก็คิดว่าอยู่ เพิ่นแม่นเพิ่นจะให้สมบัติกับป้าน้อยบ่ ป้าน้อยบ่ย่างเข้าไปเอาว่าซั่น แต่ว่าเพิ่นงวดก่อนเพิ่นก็เห็น 50 ในปฏิทิน ตามจริงปฏิทินนี่พอเที่ยงเห็นตัวเลขหลายเด้ 27 24 พอเที่ยงก็เห็น แต่พอเที่ยงบ่เว้า แล้วก็ 306 เลข 6 จักอยู่หม่องใดบ่ฮู้จักคือกัน แต่ว่าป้าน้อยเพิ่นเห็นเป็น 306 พอเที่ยงก็เงิดคือกัน เงิดจนหัวสิแตก แต่ว่า 27 24 นี่พอเที่ยงเห็นชัดเจนเลย ในคลิปนี้ มันถึงว่าคนเฮาจะมีโชคมีดวงจะบอกคนอื่นได้ มันเป็นจังซี่ตั๊ว ก็แม่นเพิ่นซื้อเพิ่นก็จะถูกอยู่เนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ตัดเลน 306 ก็ตัดเลน 0660 3003 หรือว่า 3663
แม่น
แม่นตัดแต่ 0660 มันก็ถืกอยู่แล้วเนาะ ไอ้มินไดเนาะ
แล้วเป็นเลขชุดเดียวนำ คันตัดเลนก็บ่เยอะนะคะท่านผู้ชม แค่หกโตเนาะ
ถึงว่าคนเฮาจะมีโชคมีดวงนี่ มันคล้ายๆ ปู่เจกเอาโชคมาให้เพิ่นบ่ ตามตรงแอดมินได
แม่น ว่าเฮาไปมานี่จักปีแล้ว ตามอันตั้งแต่ฮู้จักปู่เจกมานี่ประมาณ 2-3 ปีได้แล้วเนาะ บ่เคยเห็นเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นนะคะ
บ่เคยเห็น แล้วก็บ่เคยเห็นป้าน้อยเว้านำให้คลิปง่ายๆ เลยครับท่านผู้ชม แม่น บ่ว่าจะเป็นความฝันความหยังก็ตาม เพิ่นจะบ่เว้าให้ แต่ว่างวดนี้จังได๋เพิ่นจังว่าเพิ่นเห็นตัวเดียวกันกับลุงต่อมว่าซั่น 306 แต่ว่าเห็นในปฏิทิน ซึ่งงวดก่อนเพิ่นเห็น 50 งวดก่อนก็เห็นบักหลายตัวหนึ่งพอเที่ยงเห็น มันเป็นเลขอีหยังดอก ขอดลงมาเป็นเลข 5 อยู่ที่ 2 เลขตัวที่ 3 ที่ 4 ก็มี เลขตัวที่ 5 เป็นเลข 0 แต่เพิ่นเห็นเป็น 50 ได้จังได๋ พอเที่ยงก็งึด ถึงว่าคนเฮาจะมีโชคมีดวงนี่ มันจะมองเห็นแตกต่างกับคนอื่นเนาะ แต่ว่าคนอื่นแนมนี่สิบ่เห็น จะเห็นอยู่แต่จะบ่ตีเป็น 50 ได้ หรือว่าเป็น 306 ได้ เพราะว่าตัวเลขมันเรียงกันหลายตัวอยู่ พอเที่ยงแนมเบิ่ง แต่ว่าป้าน้อยก็ว่า 306 พอเที่ยงถึงว่าบ่ขัด พอเที่ยงคิดว่า ป้าน้อย ปู่เจกเพิ่นจะไม่ให้โชคให้ลาภบ่ อาจจะเอาสมบัติขึ้นมาให้ป้าน้อยบ่ เฮ็ดให้เห็นแสงสีเงินสีทองเต็มหลังศาลเลยว่าซั่น มันก็แปลตัวเลขนี่แหละครับ เป็นสมบัติเนาะครับผมเนาะ ถ้าคนมักเล่นมักซื้อรับรองว่าได้หลายแน่นอนเลยสองงวดซ้อน แต่ว่ากะบ่ซ้ำแอดมินไอเว้าแล้วก็ได้ เว้าคือของเก่า <laughs> อาจารย์ไอ
อาจารย์หนุ่ย
เอาน้อง เอาหนุ่ยบ่ อ๋อ คนจังหวัดสระบุรี เพิ่นให้ตัวใดก็ 615 บ่ 651
561
561
ที่ว่าพ่อเพิ่นมาหาเนาะ
แม่น ที่งวดนี้อ้ายมาหา งวดก่อนพ่อมาหาเนี่ยบ่ถืก อ้ายมาหายืนตากฝนหนาวสั่นอยู่ว่าซั่น อยากได้ผ้าห่ม เออ แม่น เข้าหลายหม่องครับ คุณไพลินนี่ก็เข้าแล้วบัดนี้ ของแอดมินไอนี่ โอ้ย แน่นอนอีหลี แอดมินไอแปลนี่ พอเที่ยงจนเงือดเลยนี่ นี่ครับท่านผู้ชมเนาะ แปลได้ยังได้เป็น 610 กับ 215 นี่ครับ ตอนพ่อเทืองเฮ็ดคลิปมันจะเป็นแบบนี้นะครับผม จะเป็นลักษณะแบบนี้ แล้วพ่อเทืองบ่ซูมหลายเนาะ นี่ ลักษณะจะเป็นแนวนี้ อันนี้เพิ่นว่าเป็นเลข 6 อันนี้เลข 1 เลข 0 เอา เลข 1 เลข 0
เอ้า
แต่ว่างวดที่มันออก 14 งวดนั้นที่ได้จากต้นเศรษฐีวินสันนี่ ก็มี FC อยู่เด้ครับ เพิ่นบอกให้พ่อเทืองไปถ่าย แต่ว่าพ่อเทืองบ่เห็น ประมาณอยู่สี่งวดหรือห้างวดนี่ล่ะ
2 เดือนที่แล้วเนาะ
แม่น
บ่เห็น
เพราะว่าเพิ่นได้โชคได้ลาภ เพิ่นว่าได้จากต้นเศรษฐีวินสันละ 1441 ออกงวดนั่น แต่พ่อเทืองก็บ่เห็น จนว่ามีคนไปเพิ่นซ่อมมอเตอร์ไซค์เพิ่นไปเห็น เพิ่นเหลือบเห็นอีกคือเก่า คนเก่านั่นล่ะครับ มาแนมเห็น เห็นเลขชุดนี้ เพิ่นแนมเห็นชุดนี้ ถือว่าโสกันเป็น โอ้ บ่แม่น 75 บ่ พ่อเทืองว่า แอดมินไอแบบว่าเห็นเป็น 215 ว่าซั่น เอ้า เห็นแตกต่างกันเนาะว่า แต่ตรงนี้พัดมีคนเห็น แม่บัวเพิ่นมาเห็น แอดมินไอแล้วว่าเป็น 610 เออ แน่นอนของแอดมินไออยู่ เข้าทั้งล่างทั้งบน เข้าทั้งสามตัวเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวพ่อเทืองจะลองไปติดตามให้อีกงวดนี้ว่าสิมีบ่ สิลองเบิ่งอีกเนาะ
กันขึ้นก็คือมีนะคะท่านผู้ชม คันว่าขึ้นก็บ่
แม่นครับ บ่แม่นว่าบ่มีคนไปเขียนเอาได้ครับท่านผู้ชม คันมันเห็นขึ้นอยู่ต้นเศรษฐีวินสัน พ่อเทืองถึงได้นำเสนอแบ่งปันให้พี่ให้น้อง ถ้าบ่เห็นอยู่หั่น พ่อเทืองก็บ่สามารถจะเฮ็ดคลิปได้ เพราะว่ามันบ่มีตัวเลข พ่อเทืองก็บ่ฮู้จักจะเว้า เบิ่งตัวใดเป็นตัวเลข ตัวนี้เห็นแบบชัดเจนเลยเนาะ ตรงนี้ แต่บัดนี้พ่อเทืองมาเบิ่งมื้อนี้เด้ครับท่านผู้ชม พ่อเทืองไปถ่ายเบิ่งมื้อนี้เนาะ มันจะเป็นสีแนวอื่นได้บัดนี้ เดี๋ยวพ่อเทืองให้เบิ่ง เห็นบ่ครับ ตรงจุดนี้เลข 6 ก็บ่เห็นแล้วบัดนี้ นี่เห็นบ่ ตามจริงเลข 6 จะอยู่ตรงนี้ เลข 1 เลข 0 จะเป็นสีดำ
เนาะ
แต่มามื้อนี้บ่เป็นแนวนั้นนะครับ เป็นสีขาวเลย คล้ายๆกันกับตัวใหญ่ๆเลยครับท่านผู้ชม เห็นบ่ครับ จะเป็นแบบเดียวกันเลย ถึงว่าบางท่านเพิ่นว่าบ่มีคนไปเขียนบ่ เพิ่นว่า มันบ่แม่นครับ บ่ได้เขียน บ่ได้หยัง บ่มีคนไปต้องไปซูนครับ เขาจะเป็นด้วยธรรมชาติ เวลาจะมีโชคมีลาภ เพิ่นก็จะขึ้นให้เห็นจังซี่ล่ะครับ โดยคนเห็นกับคนเก่า เพิ่นนั่งซ่อมรถอยู่ งวดก่อนนี่ไปล้างมือก็เห็นเป็น 104 ก็ออก 4114 นี่ล่ะ พ่อเทืองจำบ่ได้ แต่งวดนี้เพิ่นเห็นตรงจุดใหญ่ๆนี่ ก็มาเห็นจุดนี้นำ มันจะบ่คือกันอีหลี ช่วงจะมีโชค มีบุญ มีตัวเลขที่จะให้เห็นจากเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นจะให้นี่ รู้สึกว่าจะแนมเห็นโดยบังเอิญ บ่ได้แม่นว่าไปส่องเบิ่งเด้ พ่อเทืองเคยไปส่องเบิ่งอยู่ FC บอกให้พ่อเทืองไปติดตามเลขเศรษฐีวินสัน มีอยู่ ตอนนั้นประมาณสองคนมั้ง หลังจากที่มันออก 4114 แล้ว พอเที่ยงไปหาเบิ่งจังได๋ก็บ่เห็น พอเที่ยงก็เลยบ่ฮู้จักจะเฮ็ดคลิปไปแนวใด พอเที่ยงก็เลยบ่ถ่ายลง แต่ว่างวดนี้ งวดที่ผ่านมาพอเที่ยงไปมองไป เพิ่นไปมองเห็น พอเที่ยงก็เลยไปถ่ายมาให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเนาะ นี่ล่ะครับ ความโชคดีบางครั้งมันก็มาตามโชควาสนา ตามบุญวาสนาของเฮา แต่ละคนเฮาจะเห็นเนาะ คิดจะยังป้าน้อยนี่ล่ะแม่นบ่ เว้าแล้วก็เว้าความเก่าคือป้าน้อยๆ
บ่ได้เจอง่าย
บ่ได้เห็นลาวง่ายๆ เด้ บ่ได้ง่ายๆ ได้คลิปป้าน้อยครับ เพราะว่าเพิ่นเป็นคนเขมร เพิ่นเป็นคนไทยล่ะ แต่เพิ่นเว้าภาษาเขมรแบบว่าเว้าภาษาไทยบ่ค่อยชัดเจน เพิ่นจะบ่ค่อยอยากเว้า ถึงว่าพอเที่ยงไปถ่ายก็ต้องพยายามหันหน้าหันหลังถ่ายนำเพิ่นอยู่หั่น เพิ่นจะบ่ค่อยอยากเว้าให้ แต่ว่ามื้อนั้นเป็นจั่งใดบ่อยากเว้า 306 306 ว่าซั่น งวดก่อนเห็น 50 เพิ่นว่า เออ คล้ายๆ ปู่เจ๊กมาบ่งปากมาให้ป้าน้อย แม่น ให้ป้าน้อยบอกพี่บอกน้องจั่งซี้นะครับท่านผู้ชม เพราะว่าเพิ่นเป็นคนเดียวที่เห็นแสงเงินแสงทองออกจากศาลปู่เจ๊กเนาะ
ค่ะ
14 คลิปที่เข้างวดนี้
เข้าหลาย เข้าหลายหม่องนะ ติดตามหลายหม่องนะคะท่านผู้ชม
บางคนก็เข้าทั้งล่างทั้งบน แต่ว่ามีเศรษฐีวินสันหม่องเดียวที่เข้าสามตัวเต็มๆ แล้วก็สองตัวล่าง เอา บ่มีคนผู้ใดเพิ่นคุยนำเฮาเลย แอดมินไอ คุณอะไรนี่ พอเที่ยงแฮงตาบ่ดีเนาะครับท่านผู้ชม
คุณไพลี
โอ้ แม่นพี่ไพลีบ่เหรอ พอเที่ยงก็จำบ่ได้เนาะ ไพลีธนูอาจจะบ่แม่นดอกเนาะ ครับ กราบสวัสดีครับ กราบสวัสดีทั้ง 50 กว่าท่านเนาะครับผมเนาะ ก็มาบอกสู่พี่สู่น้องฟังว่าผู้ใดแน่มีโชคมีลาภเนาะครับผมเนาะ ได้โชคได้ลาภจากหม่องใดแน่ เพื่อว่าจะได้ไปติดตามเอามาบอกท่านผู้ชมแฟนช่องอีกงวดจะถึงนี้เนาะครับผมเนาะ งวดของวันที่ 1 ธันวาคมบ่ 1 พฤศจิกา <laughs> วันที่ 1 พฤศจิกายนนี้เนาะครับผมเนาะ เดี๋ยวพอเที่ยงจะไปติดตามให้ แต่ว่าเศรษฐีวินสันนี่ถ้ามีก็จะถ่ายให้เบิ่งเนาะครับผมเนาะ ถ้าบ่มีพอเที่ยงก็บ่สามารถที่จะถ่ายไปให้เบิ่งได้ แต่ว่าของป้าน้อยเดี๋ยวพอเที่ยงคิดว่าน่าจะได้ของเพิ่นอีกอยู่ เพราะพอเที่ยงมั่นใจว่าจั่งใดปู่เจ๊กก็เอาสมบัติมาให้ป้าน้อยคักๆ ดีๆ ล่ะครับ แล้วแต่ผู้ใดสิมีบุญวาสนา เคยเฮ็ดร่วมสร้างนำเพิ่นเด้อ สิได้จากเพิ่น เพราะว่าตัวเลขเพิ่นบอกมานั่น พอเที่ยงเห็นหลายตัวอีหลีในปฏิทินนั่น แต่ว่าเพิ่นเห็นจั่งใดได้เป็น 306
ได้แค่ 306
เออ เห็นได้จั่งใด คือ 50 คือกัน เลข 5 อยู่ห่างกันกับเลข 0 แต่เป็นหยังเพิ่นถึงบอกถืกเนาะ ชอบพ่อเทืองจากพูดดีพูดเพราะ โอ้ย ขอบคุณหลายๆ ครับ คุณนิรมนเนาะ คุณนิรมน ขอบคุณ มื้อนี้อยู่กับแอดมินไอครับผม อยู่กับแอดมินไอ เออ
สวัสดีค่ะ
บ่อยากออกกล้อง
ยังบ่ได้แต่งหน้า
ยังบ่ได้แต่งหน้าว่าซั่น <laughs> บ่ได้แต่งหน้าเลยบ่อยากออกกล้อง เอาเป็นอันว่างวดหน้าเดี๋ยวพ่อเทืองจะไปติดตามหม่องใดก็ถ่าเบิ่งถ่าชมกันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ คิดว่าตัวเลข แต่ว่าน่าติดตามนี่มีของป้าน้อยนี่ล่ะ พ่อเทืองคิดว่าป้าน้อยนี่น่าติดตามแฮง เพราะว่าเพิ่นไปเห็นผู้เดียวแหม เห็นแสงเงินแสงทองขึ้นจากศาลปู่เจก แต่ว่าตามจริงเพิ่นเป็นคนที่นอนอยู่เถียงคนเดียวเด้ครับท่านผู้ชม อยู่เถียงอยู่ใกล้ๆศาลปู่เจกนั่น ยามมื้อคืนมาเพิ่นจะนอนอยู่หั่น แต่ว่ามื้อนั้นเป็นกลางวันเป็นหยังเพิ่นคือบ่กล้าย่างเข้าไป เพิ่นจนย้านว่าซั่น เพิ่นจนย้านว่าซั่นเนาะ ไอ้มินไอเนาะ
แม่นอยู่ในที่
พ่อเทืองกับไอ้มินไอถามเพิ่น ลาวว่าลาวย้านว่าซั่น มันเห็นชัดเจนหลาย ไหลขึ้นไหลขึ้นเป็นแสงเงินแสงทอง ติดตามอยู่ตลอดครับ ขอบคุณหลายๆครับผม คุณจอยเนาะ คุณเอเอนี่คุณจอยแม่นบ่ พ่อเทืองจำ คือสิจำได้อยู่ น่าจะเป็นคนจอยนั่นล่ะ ครับผม อ้าว ไอ้มินไอมีหยังจะบอกกับเอฟซีอีกบ่ บอกกับพี่กับน้องบ่
รอติดตามตอนต่อไปค่ะ
รอติดตามตอนต่อไป อาจารย์ไอ อาจารย์ไอจะให้ตัวเลขบ่ โอ้ย แต่ว่างวดนี้ยอมรับอีหลี แอดมินไอชัดเจนอีหลี บ่ว่าจะเป็นเศรษฐีวินสันหรือว่าตัวเลขกับลุงต้อมโค้งสุดท้ายเนาะ หลานเพิ่นถือเอาลักปืนปู่เจกมายิง ปู่เจกมานำเอาปืนคืน แอดมินไอก็ว่า 8 บ่มีดอกว่าซั่น 8 บ่มีดอก เพราะว่าปู่เจกเอาปืนคืนว่าซั่น เออ แม่นอีหลี ยอมรับ แน่นอน แน่นอน <laughs> บ่แม่นอวยนะครับท่านผู้ชมเนาะ อย่าง 610 เพิ่นก็บอกว่า 610 พ่อเทืองก็เว้าไปทั่วทีปอยู่ ยังว่า 619 14 ไปแล้ว แต่แอดมินไอก็ยังว่า 610 คือเก่า ถ้าท่านใดซื้อตามแอดมินไอ 610 ก็ยังถืกเต็มๆอยู่เลขโต๊ดเนาะ
นั่นก็เห็นคือไม่นั่นนะ นั่นก็แม่นนั่นนะ
กับ 215 พ่อเทืองนะเห็นเป็นที่หยัง 375 พุ้น เอาครับผมเนาะ ขอบคุณหลายๆครับผม ท่านใดที่เข้ามาชมมาติดตามในช่องสตาร์ดา channel หรือว่าไอสตาร์ channel ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับ ท่านใดที่เข้ามาชมไลฟ์สดนี่ขอให้โชคดีกันตลอดปีตลอดไป โชคดีได้มีเงินใช้กันตลอดปีตลอดไปเนาะครับผมเนาะ โชคดีเรื่องสุขภาพแข็งแรง ให้ครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญ มั่นหมานกันสู่ทุกคน ไลฟ์สดนี่ก็พ่อเทืองกับแอดมินไอจะขอปิดไลฟ์สดไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะครับผมเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นจะไปติดตามตัวเลขอยู่ไส ให้พี่น้องคอยติดตามตามเบิ่งไปนำกันครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ